สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable dot co นะฮะ เหมือนเดิมวันนี้เรากลับมารีวิวรองเท้าอีกแล้ว แล้วก็วันนี้เราก็หยิบ Alden มารีวิวอีกแล้ว คือผมอยากจะบอกว่าผมไม่รู้เป็นอะไรกับ Alden นะ คือปากผมก็จะบ่นว่าโหงานชุ่ยงั้นอย่างนี้ ทำไมทำงานออกมาแล้วกาวเลอะเทอะหมด แต่ว่าผมเนี่ยโคตรชอบ <laughs> โคตรชอบเลยฮะทีเนี้ยผมก็เลยหยิบมา ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมหยิบไม่ได้เป็นสไตล์ที่ผมหยิบมาแล้ว ครั้งก่อนหน้าผมหยิบ กึ่งกึ่ง formal semi formal อย่างเช่น Oxford นะ แล้วก็ full strap penny loafer แต่ว่าผมหยิบ iconic ตัวหนึ่งของ Alden มาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งก็คือเป็นสไตล์ที่เป็นแบบ Blucher Blucher หรืออ่านว่า Blucher ก็ได้ อันนี้แล้วแต่จะเรียกเลยนะ ผมเห็นหลายแหล่งนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็น Alden ที่มีชื่อรุ่นว่า Alden เก้าสี่เจ็ด Alden เก้าสี่เจ็ด All Weather Walker Brown Alpine Grain นะตัวนี้คือโหดมาก ซึ่งผมจะหยิบมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออทำไมผมถึงเอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มันมีความพิเศษอย่างไร วันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องของประวัติ Alden เพราะว่ามันแบบ cliché มันใครๆก็พูดนะ แต่ผมจะหยิบมาให้ดูในรายละเอียดไปเลยว่า เฮ้ยทำไมรุ่นเนี้ยมันมันมันดังนะ แล้วก็มันอาจจะมีความแตกต่างกับ Blucher ของชาวบ้านเขาอย่างไร ก็อ่ะโอเค มาดูกันนะครับ ตัวเนี้ย Alden เก้าสี่เจ็ด นะครับ หรือว่า All Weather Walker Brown Alpine Grain เนี่ย ก็คือตัวเนี้ยอ่ามันเป็นรุ่นนะครับที่เขาใช้แบบลักษณะลุยๆ ใส่แบบ casual ไปลุยในงานที่แบบว่าเข้าป่าเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยที่คือไม่ใช่แบบเดินในตึกแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลักษณะของหนังของเขาก็คือเป็น Alpine Grain Alpine Grain คืออะไร มันก็คือแบบเป็น มันคือจะบอกว่ามันเป็นแบบคล้ายๆหนัง Pebble Grain ของทางฝั่งที่เป็นฝั่งแบบทั่วๆไปแล้วกัน แต่ว่าจะบอกว่าอย่างนี้คืออ่าหน้าตาของเม็ด grain ของเขาเนี่ยจะเป็นเม็ด grain ที่ใช้ของโรงฟอก Horween มันจะมีความแตกต่างกัน คือมันจะไม่เหมือน Pebble Grain ที่เม็ดใหญ่ๆ แต่มันก็จะไม่ได้เหมือนกับ Hash Grain ที่แบบเป็นตารางขัดกันนะครับ มันจะมีความแบบเป็นแบบ คือมันคือ Alpine Grain นะครับ ทีนี้ตัว Alpine Grain เนี่ยก็จะเป็นหนังที่ออกทางสีน้ำตาลติดไปทางส้มนะฮะ เนี่ยมันจะติดไปทางส้มๆ น้ำตาลแบบส้มๆ นะครับ ตัวหนังตัวเนี้ยมันจะมีความแบบกันน้ำได้ดีนะ คือผมลองเอาไปลุยคือมันกันน้ำได้ดีมาก จริงๆแล้วเนี่ยผมผมรู้สึกว่ามันคือการเอาหนังที่มันเป็นหนังแบบหนังอ่า full grain เนี่ยที่เป็นเรียบๆนะมา printing นะครับนี่ เพราะว่ารอยยับของเขาเนี่ยเราจะเห็นรอยยับที่เป็นลักษณะของหนังวัวแบบนี้เลย แต่ว่าพอเอามา printing แล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ printing ด้วยกรรมวิธีที่แบบค่อนข้างดีอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบลายมันอยู่สวยนะครับ แล้วก็พอลายมันแบบมีลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็เลยมีมิติมากขึ้นนะครับ กันน้ำ กันฝุ่น ทนทาน ใช้งานแบบลุยๆนะฮะ แต่ว่าหนังประเภทนี้ไม่ค่อยเหมาะกับงานเนี้ยบๆ อย่างเช่นแบบเอาไปผสมอยู่กับรองเท้าออกฟอร์ด มันก็จะดูแบบเออ มันเป็นแบบ mismatch material อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าพอมาใส่กับ Blucher แล้วเนี่ย ดีนะฮะ สไตล์ Breecher เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกับ Derby ผมเล่าให้ฟังนี้ก่อน คือเราจะคุ้นเคยกับคุ้นเคยกับออกฟอร์ดใช่ไหมออกฟอร์ดเนี่ยเป็นแบบผูกเชือก ถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านคอนเทนต์ของเว็บไหนแล้วเขาบอกว่ารองเท้าผูกเชือกเรียกว่าออกฟอร์ดผมก็จะบอกว่า มันอาจจะไม่ถูกซะทีเดียว คืออย่างนี้รองเท้าออกฟอร์ดเนี่ยเป็นการผูกเชือกแต่ต้องเป็น close lace ก็คือระบบลิ้นเนี่ยจะต้องภายใต้เชือกนะครับ แต่ว่า รองเท้าตัวนี้ที่เป็นลักษณะของ Derby หรือ Breecher เนี่ย ก็คือลิ้นรองเท้านะฮะมันจะไปอยู่ด้านนอกแบบนี้อ่าทีเนี้ยผมจะแกะเชือกให้คุณให้คุณดูก่อน พอมันไปเป็นลักษณะแบบนี้นะ คือแปลว่าลิ้นรองเท้าเนี่ย มันจะเป็นแผ่นเดียวกันแบบนี้เลยขึ้นมา มันก็จะมีความทางการน้อยลงนะพอความทางการมันน้อยลง เพราะว่ามันเห็นแบบเห็นเห็นอวัยวะภายในรองเท้าเยอะ มันก็จะ ไม่ใช่อะคือมันไม่ใช่ออกฟอร์ดละกัน มันคือ Breecher ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโอเค เอ่อเราอยากรู้ว่าแล้วมันต่างกับ Derby ยังไง เพราะว่าเวลาเราไป search คำภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่า Derby คำว่า Breecher นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า Derby ของ Artigiano นะฮะ ซึ่งลักษณะของ Derby เนี่ยมันจะมี เส้นพาดลงมาตรงนี้หนึ่งเส้น แล้วหนังด้านหน้ากับหนังด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นคนละชิ้นกัน เห็นไหมมันจะมีชิ้นด้านหลังและชิ้นด้านหน้า แล้วลากเส้นลงมา เนี่ยคือ Derby มันก็จะดูแบบ เออ ก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้น แต่ก็เรียบร้อยอยู่ แต่พอมาเป็น Breecher นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะไม่ได้มีลักษณะของการแยกชิ้นส่วนหนังด้านหน้าและหนังด้านบนนะครับ มันคือเอาหนังแผ่นเดียวกันนี่แหละ ทั้งแผ่นตรงเนี้ย อ่า ทั้งแผ่นเนี้ย เป็นชิ้นเดียวแล้วมาจบกันที่ตรงนี้ ในขณะที่ด้านหน้าเนี่ยเขาต้องทำยังไงทำ pattern ยังไงให้มันเป็นแบบนี้ด้วยนะ คือเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยเห็นปะ ตรงนี้จนถึงตรงนี้ ชิ้นเดียวกัน แล้วมาจบตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยก็ยังเป็นหนังชิ้นเดียวกันนะครับ ผมอาจจะเห็นโอ้ตรงตรงนี้มันจะมีการต่อต่อหนังนิดนึง แต่พอดูแล้วมันก็เป็นการเย็บจากด้านในมันก็คือเป็นหนังที่แบบว่าเขาต่อขึ้นมาเพื่อทำให้มันเป็นลิ้นรองเท้า แต่ตรงนี้ชิ้นเดียวกันหมดเลย ชิ้นเดียวกันหมด เนี่ยคือ Breecher นะครับ แล้วข้อดีของการใช้หนังชิ้นเดียวกันทั้งหมดคืออะไร ก็คือมันจะกันน้ำนะครับ ตรงนี้มันจะกันน้ำทั้งหมดเลย เนี่ยมันจะกันน้ำน้ำจะไม่เข้าไปนะครับ ร่วมกับการทำ storm welt ตรงนี้คือกันน้ำเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้เขาออกแบบมาให้ใช้งานแบบลุยๆ แบบเอาไปใช้เดินป่าได้นะครับ ทีนี้ สไตล์ Breecher เนี่ย ข้อเสียของมันก็คือพอเขาทำเป็น Breecher นะ ความเป็นทางการมันจะลดน้อยลง พอมันลดน้อยลงเนี่ย เราก็จะเอารองเท้าคู่นี้ไป match กับกางเกง dress pants หรือสูทเนี่ยค่อนข้างยากขึ้นแล้ว คือก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามาในทรง Breecher แบบนี้ ไปใส่กางเกงยีนเลยหรือกางเกงชีโน่นะครับ จะดูดูดีกว่าเข้ากันกว่านะครับ แล้วก็ พอมันทำมาเป็นสไตล์ blucher ปุ๊บใช้ material หนังด้านบนเป็น Alpine โอ้โห คือแค่นี้มันก็บ่งบอกแล้วว่าเราแบบใส่เพื่อไปลุยนะครับ แล้วก็ last ของรองเท้าคู่นี้คือ barely last อืม คือผมจะบอกว่าเอ่อ last อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า Alden เนี่ย เวลาเราไปใส่รองเท้า Alden ที่เป็นผมยกตัวอย่าง full full strap penny loafer นะเป็น Aberdeen Aberdeen เนี่ย จะเห็นว่ามันมีความเหลี่ยมคมหน้าเรียวนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ barely last barely last คือจะเป็นลักษณะหน้าอ้วนกลมเหมือนกับรถถังเลยเหมือนแท้งเลย แล้วก็เราจะเห็น barely last ในอะไรบ้างคือเห็นใน chukka boot ของเขา chukka boot ที่มันเป็น chukka boot shell cordovan เนี่ยเขาเป็น barely last นะคือใส่แล้วมันจะดูแบบอ้วนกลมหน่อยนิดนึงเป็นแท้งคือไม่ได้มีความเรียวยาวเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นดังนั้นเนี่ย barely last เนี่ยยอมรับเลยเป็น last ชนิดหนึ่งที่ใส่สบายมากของ Alden เทียบกันกับ Aberdeen Aberdeen นี่โคตรไม่สบาย ผมใส่แล้วแบบไม่สบายใส่เอาเท่นะครับเป็นเหยื่อการตลาดทาสของความหล่อนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใส่อะไรที่มันเป็นแบบสบายนิดนึงก็คือผมแนะนำ Barely Last นะครับและ Barely Last เนี่ยถ้าเราลองดูด้านหน้านะ กลมมาก bulky เห็นไหมเนี่ยด้านข้างก็ดูแบบโอ้ยกลมใช่ เนี่ยตรงก้นนี่ก็โอ้ยกลม เนี่ยคือก้นมันไม่ได้มีความเป็นถ้วยเป็น heel cup อะไรทั้งนั้นนะมันจะมีความแบบกลมๆแล้วก็ด้านเนี้ย มันจะแบบกลมไปหมด ถ้าเราลองส่องจากทางด้านหน้านะโห space อันนี้เยอะมากใส่แล้วแบบ เอ่อควงนิ้วโป้งเท้าเป็นกลมๆข้างในได้เลยเพราะว่า space มันเหลืออยู่เยอะมากอะเนาะทีนี้ last แบบนี้ออกแบบมานะเน้นใช้งานบึกบึนใส่กางเกงยีนใส่ casual ลุยเข้าป่าได้นะครับแล้วก็มันใส่สบายใส่ได้ทั้งวันเพียงแต่ว่าใส่ไปทำงานแล้วจะรู้สึกแบบ feel แปลกๆงงๆนิดนึง ส่วนของ welt นะครับคู่นี้ก็คือเขาจะใช้การตัดเย็บที่เรียกว่า Storm Welt Storm Welt เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ย Storm Welt นะก็จัดเป็น Goodyear Welt แบบหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าคิ้วรองเท้าของเขาเนี่ย มันก็จะมีลักษณะขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่เขาจะไม่ได้เย็บอะไรเข้าไปตรงนี้นะคือเขาจะไม่ได้เย็บอะไรเข้าไประหว่างตรงส่วนของคิ้วตรงเนี้ย เข้ากับหนังอันนี้มันเป็น decorate เฉยๆแต่ถ้าเขา แบบเย็บส่วนใดส่วนหนึ่งของ welt ตรงนี้เข้ากับ upper อีกจุดหนึ่งอันนั้นกลายเป็น Norwegian Welt Norwegian Welt เรานึกถึงอะไรนึกถึงอะไร Paraboot Paraboot นะฮะทำเป็น Norwegian Welt แล้วก็กันน้ำได้ดีมากแต่ว่าคือ Alden เนี่ยไม่ได้ทำเอา Norwegian Welt ขนาดนั้นแต่กันน้ำได้เหมือนกันคือเวลาน้ำมันตกเข้ามาเนี่ยมันจะถูกนะฮะส่วนของ welt เนี้ยดันออกไปข้างนอกก่อนมันอาจจะเข้าไปตรงนี้แต่มันก็ดันออกไป มันจะไม่เข้าไปในร่องเชือกแล้วถ้ามันไม่ได้เข้าไปร่องเชือกมันจะเปียกช้ากว่าแต่ถ้าเป็น Goodyear Welt คือเข้าร่องเชือกก็จะเปียกเร็วนะฮะดังนั้นเนี่ยก็จะบอกว่า Storm Welt เนี่ยคือกันน้ำได้ดีนะฮะ และตรงที่ข้างในพอเขาทำ Goodyear Welt เย็บข้างในกับข้างข้างในกับส่วน upper เสร็จปุ๊บ มันจะมีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ อีกชั้นหนึ่งนี้คืออะไร อ่า Crepe sole Crepe sole และมันไม่ได้ดำแบบดำกระดำกระด่างแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ผมไปใช้นะ คือตอนซื้อเนี่ยไอ้พื้น crepe sole ของไอ้ Alden เก้าสี่เจ็ด เนี่ย มันก็จะดำแบบนี้มาอยู่แต่แรกอยู่แล้ว อ่ะ มันมันจะดำแบบนี้อยู่แต่แรกโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณไปดู Clarks นะ Clarks มันจะเป็นรองเท้าเอ่อ Desert Boot พื้นยางพาราสีเหลืองอ่อนมา แล้วมันจะค่อยๆดำตอนใช้งานเนาะ แต่ถ้าคุณไปดู Sanders Joel ที่ผมเคยรีวิว คือมันดำมาแต่แรกอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้ถูกใช้จนดำ และอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดำมาแต่แรกคือเขาตั้งใจเทให้พื้นมันดำแล้วก็เข้ากันกับขอบรองเท้าสีดำแบบนี้เนาะ ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบเป็นพื้น crepe sole ทั้งหมดเลย หนาใหญ่บึกบึนมาก คือดูด้านล่างแล้วเหมือนแบบรองเท้าแบบเรือ แต่ว่าพอใส่จริงๆอ่ะ คือเท้าผมมันก็อยู่ประมาณนี้มันก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แบบหลวมมากขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่าคือมันทำพื้นหนาแล้วก็ใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเราลองดูตรงส่วนนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าข้างหน้าเนี้ยเขากลับเลือกที่จะใช้เป็น leather sole คือเป็นพื้นหนัง และทำการเย็บที่มันเป็นลักษณะของส่วนเนี้ยทะลุขึ้นไปจนถึงข้างบนนะครับ บอกเลยว่าโหดมากนะครับ การเย็บแบบนี้โหดมาก เพราะว่ามันต้องเจาะพื้นหนาๆทะลุขึ้นไปข้างบน และต้องตอกหมุด สี่ จุดตรงนี้อีกเพื่อความแน่นนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าไปติดอะไรตรงนี้หน่อยก็ดี แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมใช้จน crepe sole พังหรืออะไรเงี้ย ผมอาจจะไปเปลี่ยนกลับไปเป็นพื้นยางหรืออะไร เพราะว่าพอใช้ crepe sole แล้วผมแบบรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเนาะ ต้องยอมรับว่า crepe sole เนี่ยมันใส่แล้วมันนุ่มก็จริง แต่ว่า crepe sole เนี่ยเวลาไปเดินบนพื้นกระเบื้องเรื่องเรื่องกระเบื้องเปียกๆหรือว่าพื้นแบบข้างในตึกที่มันเปียกๆลื่นๆแม่งลื่นมากจริงๆ ก็เลยคิดว่าส่วนตัวไม่ค่อยเข้า แต่ที่ไม่ค่อยเข้าหนักเลยคือ crepe sole เนี่ยมันไม่เหมาะกับการแต่งตัวของผมเท่าไหร่เวลาไปทำงานออฟฟิศเพราะว่ามันไม่ได้มีความเรียบร้อยทางการอะไร มันเป็นแบบเนี้ย พื้นมันจะแบบมีความแบบเออไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะสมแบบไม่ค่อยจะดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า crepe sole ของ Alden นะ ใส่ shank ด้วยนะ คือใส่ shank ข้างในคือการที่แบบว่าจะใส่แบบเป็นหนังหรือเป็นเหล็กอ่ะตรงนี้เข้าไปมันจะยาวประมาณนี้ สร้างสมดุลในการเดินก็คือเวลารองเท้ามันมี shank ดันตรงเนี้ย มันก็จะขยับแค่ตรงส่วนนี้ พอมันขยับแค่ตรงส่วนนี้สมดุลเดินจะดีมันจะไม่ทำให้ล้ม ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้คือเวลาเดินสมดุลดี สมบุกสมบันใช้งานออกมาแล้วดีนะครับ ภาพรวมรองเท้าเนี่ย casual มาก เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ interior ของรองเท้าคู่นี้หน่อย พอเรามาดู interior รองเท้าคู่นี้นะฮะ เราจะเห็นว่านี่เหมือนเดิมเลย Alden New England นะครับ ก็ Alden เนี่ยเขาจะต้องปั๊มทองนะฮะ ทั้งที่เขารู้อยู่แล้วว่าใช้งานนานๆแล้วมันจะหายนะฮะ แต่ว่า Alden เนี่ยเขาปั๊มทองนะครับ แล้วเขาก็จะแบบ interior ข้างในนะ ตามสไตล์ Alden เลยจะเป็นพื้นหนัง แล้วก็จะมีเขียนเอาไว้เลยว่า Alden Made in ยู เอส เอ นะครับ Goodyear Welt Genuine Leather Insole นะครับ ก็คือเป็นพื้นหนังนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยดูแล้วก็จะรู้เลยว่าโอเค มันเป็นพื้นแบบ พื้นพื้นที่เป็นพื้นหนังหนาๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นข้างล่างเนี่ยบอกเลยว่าช่วงแรกที่ break in นะครับ เจ็บมากเจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจนะฮะอันนั้นมันเป็นเพลงของอีกอีกวงหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราร้องเต็มไม่ได้เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าทีนี้ พื้นเจ็บแบบนี้เนี่ยต้อง break in นานนะครับ แต่ด้วยความที่พื้นข้างนอกมันเป็น crepe sole ระหว่างที่ break in เนี่ยมันเหมือนกับ crepe sole มันช่วยแบบปลอบใจเรานิดนึงว่า เฮ้ยดา นายจะเจ็บนะ แต่ว่า crepe sole จะนุ่มให้ดานะ มันก็ประมาณนั้นแหละ คือ สิบสี่ วันแรกนะ แบบข้างในเท้าเนี่ยเมื่อยหมดแล้ว แต่ว่า crepe sole มันจะดึงดึงดึงมันการ break in ที่มีความรู้สึกประหลาดใจอะแต่พอพอใส่จนผ่านไปก็โอเค เรากับเพื่อนเราเรากับ insole เป็นเพื่อนกันแล้ว มันก็จะค่อนข้างดีขึ้น แล้วก็ crepe sole ก็จะทำให้มันนุ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ข้างในเนี่ย ผมเนี่ยก็จะเห็นโอเคนะรองเท้าคู่นี้เท้าผมเนี่ย เป็น ยี่สิบหก นะ แต่พอใส่ เก้าจุดห้า B ทับ D คือจะพบว่า B ทับ D ของรองเท้าสไตล์เนี้ย มันมันไม่ได้หลวมขนาดนั้น เพราะว่าหน้าเท้า B อย่างนี้มันแคบ แต่ว่า space มันเยอะแปลกดีเหมือนกัน แต่คือผมคิดว่า เก้า น่าจะเหมาะกับผมมากกว่านะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย lining จะเป็นแบบหนังสไตล์อเมริกันมาก แข็งแข็งบางๆนะครับ แล้วก็มันจะมีความแบบไม่ได้ยืดหยุ่น support นุ่มเท้า หรือว่าใส่แล้วมันจะรู้สึกฟูอะไรเลยนะ คือมันจะแบบแข็งบางอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอเรามาดูโอเค ตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าตรงส่วนเนี้ย มันจะมีการตัด pattern ให้มันแบบว่าหนัง Alpine Grain เนี่ยมันมันเกินจากส่วนของนี้นิดนึงก็เป็น detail ของเขานะครับ แล้วก็อีก detail หนึ่งของ Alden คือตรงนี้ จะบอกว่าการทำตรงเนี้ย มันมันไม่ค่อยมีใครเลียนแบบกันได้เว้ยแปลกดี เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นนะเขาจะตัดตรงๆปุ๊บ แต่เจ้านี้เขาใช้วิธีการแบบนี้นะทุกคน คือเขาเนี่ยจะเอาหนังชิ้นด้านล่างนะครับ ตรงนี้ มาต่อกับหนังตรงส่วนนี้ ด้านบน แล้วเย็บข้างล่าง เย็บติดกัน พอติดกันข้างในปุ๊บหนังข้างบนมันเลยอูมขึ้นมาแบบนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยอูมอูมตรงเนี้ย แล้วก็ไอ้ตรงส่วนเนี้ย มันก็จะแบบ เนี่ยคือการตัดแบบเย็บด้านนอกเห็นปะเราจะเห็นว่าเขาเย็บตรงนี้ แล้วเขาก็เอาจักรกดลงไปปรึ๊ด แต่ส่วนเนี้ย มันเย็บด้านในใต้ชั้นหนัง มันเลยแบบมีความเป็นอูมๆ ตรงนี้เป็น detail ที่หาคนเลียนแบบค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ top line ของ Alden เนี่ย มันจะมีการเย็บแบบนี้ก็คือว่าเขาจะเย็บเสร็จ แล้วเขาก็จะเอา top line กับตรงส่วนของหนัง upper นะครับ ตรงขอบเนี่ยเย็บทะลุกันอีกรอบหนึ่งไล่ไปตามขอบแบบนี้เลย ไล่ไปไล่ไปไล่ไป เนี่ยคือถ้าคนไม่ได้สังเกตดูก็จะไม่เห็นว่ามีกระบวนการเย็บตรงนี้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ แต่ผมบอกเลยว่าต่อให้เขาเย็บตรงนี้นะฮะเขาก็ยังเย็บไม่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกล้องมันไม่ซูม เนี่ยมันยังแบบเป็นห้องไม่ค่อยเรียบร้อยไม่เสมอกันเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็โอเคมันก็ยังมีการทำ detail นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็ทำแบบเดียวกันเลย คือเขาก็คือเย็บสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันด้านใต้ผิวหนังตรงนี้มันจะอุ้มๆเห็นไหมถ้าเราดูด้านหน้าจะเห็นไหมตรงนี้มันพองขึ้นมา แต่พอจับด้านในปุ๊บเราจะเห็นว่าอ๋อหนังข้างในมันเป็นแบบนี้นะ เป็นแผ่นเดียวกันเห็นปะแต่ว่าตรงเนี้ยมันพองแล้วมันมีอากาศอยู่ข้างใน นี่เป็น detail ที่แบบเฉพาะ Alden นะจริงๆคือถ้าไม่ใช่ Alden มันทำมันจะไม่ค่อยเหมือน ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาทำยังไงนะ แล้วก็เนี่ยพอเขาทำขอบตรงนี้ก็จะเห็นแบบ detail เล็กๆซ่อนอยู่ คือจริงๆแล้ว Alden เนี่ยเขาก็ออกแบบมาดีแหละ มันไม่ได้มันไม่ได้แย่เลยนะ แค่เขาเก็บงาน finishing ไม่ค่อยเรียบร้อยแค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้แบบว่าผมเนี่ยชอบไปแซวเขาแต่จริงๆคือแซวเขาอะไรเอ่ยรีวิวคู่ที่สามแล้วเนี่ย แล้วก็ทีเนี้ยก็จะมีการทำแบบนี้นะครับ เป็นเป็นส่วนของด้านหลังเพื่อเชื่อม แล้วก็ตรงนี้เย็บด้านในนะ ในส่วนของ Storm Welt เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาทำสามร้อยแปดสิบเอ่อสามร้อยหกสิบองศาด้านรอบเลย นี่สามร้อยหกสิบองศาคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือทำรอบนะฮะแต่จะมี joint welt ตรงนี้ที่ทำแล้วอย่างชุ่ยนะฮะก็คือแบบเป็นคมๆเลย คือใครเอานิ้วมาปาดก็เลือดนะฮะ ยิ่งถ้าดูข้างนี้นะฮะจะเห็นว่า welt joint ตรงนี้ก็คือแบบว่าชุ่ยจัดนะฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย นี่ คมกริบอะไรอย่างนี้ ก็ finishing ไม่ค่อยดีนะฮะ <laughs> อ่าทีนี้ภาพรวมของรองเท้าเนี่ยก็คือจริงๆแล้วผมมองว่าการดีไซน์ของ Alden คู่นี้มันดีไซน์ออกมาได้เหมาะสมกับการใช้งานจริงๆ ก็หนึ่งเลยนะ สไตล์มันเหมาะกับการใส่ไปใช้ casual จริงๆ แล้วพอสไตล์มันเหมาะวัตถุดิบ material ต่างๆ เหมาะ construction ต่างๆ เหมาะ มันก็เลยทำให้เป็นรองเท้าที่เวลาเราจะใส่ไปปุ๊บมันตอบโจทย์ทุกอย่างในการเข้าป่าหรือไปเดินแบบไปเดิน outdoor นะ ซึ่ง Alden เนี่ยพอทำแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะ Alden เนี่ยมันก็มีความแบบเป็นเอกลักษณ์ก็คือ Barley Last ของเขาเนี่ยเป็น last ที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็หนัง Alpine Grain จาก Horween ก็สวยงามคือไร้ที่ติมากๆ ถ้าจะให้ผมให้คะแนนรองเท้าคู่นี้ ผมอะส่วนตัวนะ จะให้คะแนนมันอะประมาณแบบสิบเต็มสิบเลยนะ เออ คือคือผมไม่ได้ลำเอียงอ่ะเอาใหม่ คือผมไม่ได้ลำเอียงนะ แต่เหตุผลก็คือว่า Alden เนี่ยทำรองเท้าสไตล์ออกเนี้ยออกมาแล้วมันตอบโจทย์มากจริงๆ มันไม่เหมือนกับเขาไปทำแบบอ่า full strap ออกมาแล้วมันเท่แต่มันใส่แล้วมันเจ็บเลยประมาณอย่างเงี้ย คู่เนี้ยคือใส่ไม่เจ็บเดินแข็ง นิดหน่อยช่วงแรก แต่ว่าพอใส่สักพักหนึ่งเข้าเท้าปุ๊บฟรีเลย แล้วก็วัตถุดิบการออกแบบการ construction ต่างๆ เหมาะสมกับการนำไปใช้งาน พอเราไปใช้จริงปุ๊บ happy มากๆ สวยมากๆนะครับ ถึงคนยังไม่ค่อย get ว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยมันมันทำไมหรอ มันก็มันก็ดูธรรมดามากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นสาย sartorial หรือเขาศึกษาเรื่องรองเท้านะ ผมบอกเลยว่าเขาจะดูออกเลย คือหรือว่าคนที่เป็นลูกเพจผมนะ เขาจะดูออกเลยว่า เฮ้ย คู่นี้มันเป็น breecher ไม่ใช่ derby มันทำยาก มันมีการใช้หนังแผ่นเดียวกันทั้งแผ่น มันมีวิธีการที่ยาก มันมีความมีรายละเอียดต่างๆ มี detail ตรงไหน คือมันจะรู้เลยว่า อ๋อ คนใส่คนนี้มีรสนิยมนะ คือแบบเป็นเป็นแบบเป็น sartorial จริงๆ แล้วก็มันจะมีความแบบกึ่งกึ่งแบรนด์เนมนิดนึงเหมือนเดิม คือ Alden นะเนาะ Alden is Alden อ่ะ คนซื้อไม่ค่อยจะบ่นนะ คนบ่นเนี่ยก็คือแบบว่าไม่คนบ่นไม่ค่อยซื้อ แต่ผมเนี่ยทั้งบ่นทั้งซื้อไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็คือเป็นแฟนคนนึงนั่นแหละ แต่ว่าเป็นแฟนที่แบบชอบจิกกัดเขาอะไรอย่างนี้ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหารองเท้าสไตล์ที่แบบว่าลุยๆ แล้วก็อยากจะติดหล่อด้วยคือเป็น Alden นะครับผมยังแนะนำรุ่นนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีอยู่ที่ The Decorum หรือเปล่า ผมเห็นรุ่นที่เขาเอามาที่เป็นแบบนี้มันจะเป็น shell cordovan นะ แต่ว่า Alpine Grain นะไม่แน่ใจ ก็ยังไงไปดูที่ร้านนั้นได้นะครับ ผมก็คิดว่ารุ่นนี้ดีมากแล้วก็เหมาะสำหรับการซื้อจริงๆ ลงทุนจริงๆนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัย หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรนะฮะ ก็ทักทายกันมาได้ inbox กันมาได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย